โอ้ มาดูหัวมันใหญ่จริงๆ ครับ มาดูกามครับ ใหญ่มากเลย มัน 5 นาที 2,000 ปี หัวใหญ่จริงๆ นี่ใหญ่มากเลย ฝนตกมาน้ำท่วม ล้มเลย กินมันจะเมาไหมกันเนี่ย หัวใหญ่ ถ้าอยากได้มาเอานะครับเนี่ย โอ้โห ใหญ่จริงๆ ต้นมันนะ เขาหักไป หัวใหญ่จริงๆ เลย มีอีกหลายต้นกัน เหลืออีกประมาณสองสามต้นนะ กินได้ ใหญ่สุดๆ เลยเนี่ย ใหญ่มากเลยเนี่ย มีอีกต้นหนึ่ง นี่ก็ใหญ่ นี่ก็ใหญ่ ตรงฟาร์มไก่กัน เลี้ยงไก่ คุณ หัวใหญ่สุดๆ เลย คลิปนี้ก็จบแค่นี้ก่อนนะครับ ติดตามคลิปหน้านะครับ P' WUT story นะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ